นะกลับมาอีกครั้งสำหรับคลิปรีวิวนะครับ ก็เช่นเคย เราไม่ได้ออกไปเที่ยวไหน <laughs> มารีวิวนี่ครับ เครื่องทำลายกระดาษสั่งมาจาก Shopee อีกแล้วนะครับ ก็ราคาผ่อนนะครับสบายๆนะครับ แต่ว่าถึงจะไม่ผ่อนมันก็ถูกมากนะ ถ้าหากว่าใครเป็นสมัคร Shopee แล้วก็สั่งครั้งแรกนะครับ โอ้โห มันแทบจะไม่ต้องซื้อเลยนะ ราคาแค่1 บาทเอง โอเค นี่สภาพ อ่ะ แต่ตะกี้เห็นแล้วนะว่ามันถูกยังไม่ถูกแกะนะครับ โอเค นี่มาแล้วเป็นแบบนี้ แต่ถึงจะถูกแกะหรือว่าเสียหายมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเสียดายอะไรขนาดนั้นเนาะ นี่ครับ นี่หน้าตาของมัน โอ้หรูหราหมาเห่า <laughs> นี่ประมาณนี้เลยครับ นี่ก็ปกติเนาะดูแข็งแรงดีนะครับ ไม่ได้มีเสียถ้าของเสียหายอะไร แล้วก็นี่ขาจับไว้หมุนเนาะ โอเค หน้าตาประมาณนี้นะครับ ปึ้ง นี่ ฝั่งนี้นะครับจะมีเป็นตัวหมุนเฟืองของมันเนาะเพื่อให้เครื่องทำงานแล้วก็หมุนได้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เอาด้านที่ประกบเข้ากับตัวเฟืองของมันนะครับ ก็หมุนนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวมีหากระดาษทดลองสักแผ่นหน้าตามันประมาณนี้นะครับ ปึ้ง แล้วก็เราก็หมุนเรียบร้อยนะครับ อุ้ย หลุด ก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็ทำลายกระดาษเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจอยู่นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้ description เนาะครับ ก็ขอจบการ unbox review ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะช่วยแก้ปัญหาสำหรับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อนี่อยู่นะครับ โอเค เครื่องทำลายกระดาษนี่อยู่ โอเคครับ บ๊ายบาย